สวัสดีครับ อยู่กับผม Dome Vespa ครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับ ที่เกี่ยวกับการแต่งรถนะครับ New Vespa คันนี้เป็น New Vespa Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ใช้งบแต่ง สี่หมื่น กลางๆ นะ ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันคันนี้นะครับ เป็นรถเดิมๆนะ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับว่ารถเดิมมาเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นรถที่เราได้มาก่อนที่จะมาตกแต่งนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ที่ส่งมาก็จะเป็นรถที่ใช้งานแล้วนะครับ คันนี้ แปดพัน โลนะ แล้วก็เดี๋ยวเอามาจัดสภาพนะครับ งบ สี่หมื่น นะครับ ก็จะเป็นรถเดิมๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรา ทำ รถเปลี่ยนสภาพจัดทรงนะครับ ออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานนี่ นะ คันนี้ก็ยกมาจากมหาสารคามนะครับ นะ รถวิ่งมาแล้วนะ รถใช้งานแล้ว คันนี้ก็อยู่ที่ แปดพัน โล เดิมๆนะครับ เดี๋ยวมี service ด้วย อ่า คันนี้นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่งเสร็จแล้ว จะหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับ เราดูรถเดิมกันเสร็จไปแล้วนะครับ ก่อนมาเนี่ยลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัดมาให้เราจัดสภาพงบ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ก็เดิมๆเลยแบบเดิมสนิทเลยนะครับ จับหลังก็ไม่มีมานี่เราก็ใส่ให้ด้วย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะได้รถใหม่สักคันหนึ่งก็ทัก ไลน์ แอดนะครับ Dome Vespa ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รายละเอียดของตัวรถคันนี้ งบ สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยเราก็จะเน้นเป็นขาวตัดดำนะครับ ด้านบน นี่นะครับ ใส่โช้ค <laughs> ไม่ใช่ ด้านบนนะครับ เปลี่ยนกระจกนะครับ อ่า จากกระจกเดิมก็เปลี่ยนเป็นของ อาร์ แซด เอ็ม แบบนี้นะครับ ชุด หนึ่งพันสี่ร้อย ก็จะมีบูทด้วย แล้วก็มีตัวกระจกด้วยนะครับ มือเบรกนะครับ สับดำ ของเดิมสีเงินก็สับเป็นสีดำเลย นี่ด้านหน้านะครับ ก็เปลี่ยนจากด้านหน้าที่เป็นสีเทาๆนะครับ เราก็ใช้เป็นงานคาร์บอนด้านหน้า แล้วก็มีตัวกิวบางแต่ด้วย แล้วก็มีโลโก้ตัว P นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่เราเห็นนะครับ ก็เป็นสายฟ้าแบบนี้ เป็นของ เลเวล สิบ นะครับ ตัว gen ใหม่ ชุดหนึ่งอยู่ แปดพัน นิดๆนะครับ แล้วก็จะมีสายฟ้านี่อย่างนี้เป็นสีขาวๆนะครับ เปิดไฟเลี้ยว นี่ก็จะเป็นสายฟ้าตรงไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วย นี่สวยงามเลยนะครับ อ่า ตัวใหม่ล่าสุดนะต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้ราคาก็จะขยับขึ้นจากราคาเก่านะ ราคาเก่ารู้สึกว่ามัน เจ็ดพัน ปลายๆนะครับ อันนี้ขึ้นมา แปดพัน นิดๆ นี่ช่วงล่างนะครับ อัปเกรดเป็นตัวโช้คนะครับ วาย เอส เอส นะครับ ตัว G Series นะครับ เป็นตัวนี้ใช้เป็นสปริงแดงนะ ชุดหนึ่งอยู่ เก้าพัน นะครับ คู่หน้าหลังเลยนะ หน้าโหลด สอง นิ้วหลังนิ้วหนึ่ง บางโช้คนะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี แล้วก็มีขีดอิตาลีอย่างนี้ด้วย นี่ไม่เกินพันบาทนะ ตัวนี้สวยงามเลยนะครับ แล้วก็คาร์บอนครอบโช้ค ตัวนี้โลโก้แดงนะครับ สับอยู่ พันสองร้อย อ่า แล้วก็เซตช่วงล่างเป็นยาง Pirelli นะครับ Diablo Rosso หน้า หนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบ สิบสอง นะครับ หลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบสอง ก็นุ่มๆหนึบๆเลยนะ ส่วนตัวรถที่ เปลี่ยนโช้คให้มันสั้น อ่า ให้เตี้ยลงนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนขาตั้งสั้นด้วย นะ เพื่อที่เวลาเราจะตั้งรถเนี่ย เราก็ตั้งได้ง่ายขึ้นนี่เห็นไหม อ่านะครับ ขาตั้งสั้นก็ประมาณแปดร้อยนะครับเราเปลี่ยนด้วยแล้วก็คันนี้จะมีไล่น็อต เป็นน็อตหัวเฟืองสีเงินนะสังเกตตามจุดตรงนี้ นี่นะครับน็อตหัวเฟืองด้านในก็จะมีตรงปิดแบตด้วย นะครับก็คือรอบคันเลยนะครับพักเท้าเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับชุดหนึ่งอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย นี่คนซ้อนนี่ซ้อนสบายเลยนะครับช่วงด้านหลังก็จะทำเป็นงานดำ powder coat แข้งสายพานนะครับแล้วก็มีคาร์บอนตรง โลโก้ปิดน็อตแข้งตรงนี้สีแดงนะครับ นี่แล้วก็โช้คหลังนะครับตัวหลังเนี่ยจะโหลดลงมานิ้วหนึ่งนะครับเป็นสปริงแดงเหมือนกันมี sub tank ด้วย แล้วก็นี่ครับน็อตหัวเฟืองนี่ไล่ครบๆเลย มาดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายไฟเลี้ยวก็จะได้สี่ดวงนะครับชุดหนึ่ง แปดพันกว่าบาทส่วนไฟท้ายก้อนนี้ประมาณ หกพัน นิดๆนะครับก็จะมีเป็นอันนี้เป็นไฟเลี้ยวเลเวลสิบไอไฟท้ายเลเวลสิบแต่เป็นเวอร์ชันสอง นะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ด้านก้อนฝั่งขวาเห็นไหมแล้วก็ก้อนฝั่งซ้ายตรงนี้ นะครับเวลาเบรกก็อย่างนี้ เป็นไฟขึ้นตรงกลาง นี่นะครับอันนี้เป็นเลเวลสิบ เวอร์ชันสองนะครับแล้วก็ตัวเบาะ เป็นปักมารุ นะครับหนังดำด้ายดำโลโก้มารุแบบนี้สวยงามเลย อ่านะครับแล้วก็มีด้านหลังกันตรงนี้ลูกค้าไม่มีมาเอ้ยลูกค้ามีมานะครับแต่มันซีดๆแล้วเราก็สับใหม่เป็น powder coat ไล่น็อตหัวเฟืองด้วย เฮ้ยครบชุดเลยนะคันนี้นะครับเราให้ดูรอบคันอ๋อเป็นไงนะครับลูกค้าท่านใดที่มีรถอยู่แล้วนะครับหรือว่าจะออกรถใหม่พร้อมแต่งแต่ถ้าอย่างคันนี้ลูกค้ามีรถอยู่แล้วนำมาจัดสภาพได้ในงบ สี่หมื่น กลางๆพร้อม service ด้วยถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะเราก็รับทำหมดนะครับทักมาได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอด Dome Vespa นะครับหรือว่าอีกช่องทางก็คือทางเพจนะครับ Dome Vespa Channel นะครับเอ่อ Vespa วัชรพลนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับให้กับคลิปนี้แล้วก็คลิปคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะมีรถแต่งสวยงามแบบไหนนะครับให้ชมกันอีกทีนึงนะครับขอบคุณครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ